ไปครับ ไปกับบ่าวราญครับ
ไปบ่าวราญ กระตา กระตาบ่าวราญคือใหญ่แท้ ไป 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 โอ้ย เอาเมือได้บ่น้อจ้ะ
บ่าวราญพ้ออีกนะครับ เห็ดระโงกเป็นหมู่เลยครับ มีสามจูม ให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่ครับ ไข่ ไข่เป็นแถวไปเลยครับ ไข่จะไข่สาม
ไข่หกไข่
ไข่หกไข่เนาะ ครับ มันมีสองไข่ใหญ่ๆ เลย ให้สาวนงเก็บเลยครับ บ่าวราญพ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงกอีกหมู่นึงครับ หมู่นี้กำลังเป็นไข่ครับ แสดงว่าเห็ดระโงกออกอีหลีเด้อครับ มันออกเป็นหมู่เลยเนาะ สาวนงเนาะ นะ หายไปเลยครับ
เอาไว้ซะว่า
เอาไว้บ่ เอา สาวนงเอาไปตองปกไว้เบิ่ง มื้ออื่นมาย่านเหลือแต่ฮอย ปวกแล้วครับ
โอ้ย กินเห็ดปวกแล้วเด้อจ้ะ
เห็ดปวกจิกครับ
อุ้ย ดีแต่ว่าล่ะ
งามแฮง
พออยู่หลายแน่เนาะ พออยู่ในสองจุ่มนั่นจ้ะ
เห็ดปวกจิกเพิ่นสิออกเป็นจุ่มจังซี่ล่ะ อ๋อ จุ่มหนึ่งครับ โอ้ย ดอกงามแฮง
ไปหาไสเนาะ บ่าวราญเฮาสิพ้อหมู่กันเนาะ แต่มันสิได้พ้อหลายเนาะจ้ะ ค่ะ แต่ว่าพี่น้องเฮาก็มีทั่วนี่เนาะ
พี่น้องก็มากัน ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันวันพฤหัสที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปี 65 ครับ ครับ มื้อนี้บ่าวราญพาพี่พาน้องเข้าป่าอีกคือเก่าครับ มื้อนี้
มื้อนี้เปลี่ยนมาสำนักสงฆ์หนองจองของไห้เด้อจ้ะ
แม่น กลับมาอีกแล้วเนาะ
เมื่อวานไปหนองแสงเห็ดออกบ่ทันหลายเนาะจ้ะ ก็เลยขึ้นฮอดฮ่มเห็ดที่เคยได้เคยหมานอยู่หนองจองเนาะจ้ะ เลยกลับเข้ามาเลาะมายามเบิ่งเนาะจ้ะ บ่เทื่อฟลุกเทื่อหมานเนาะ
ครับ
เห็นพี่น้องเพิ่นก็ได้กันทุกคนอยู่จ้าเมื่อวานนี้
แม่นครับ ก็ไปลุ้นไปตามกันเบิ่งครับ ว่ามื้อนี้บ่าวราญกับสาวนงสิหมานบ่ครับ ไปกันเลยครับ เห็ดเผิ้งไข่ครับ จุ่มเห็ดระโงกเหลืองครับ
มาเข้าป่าแต่เช้านี่เด้อจ้ะ 6 โมงแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้แจ้งปานใดเนาะจ้ะ อยู่ในป่า
ยังได้เปิดแฟลชใส่อยู่เนาะ
ไข่อิหยังเนาะ ขอบคุณเลย ใหม่ๆ
เป็นไข่ เป็นเหงาเลย
ลักกินหัวของสาวนงไปแล้ว เป็นแนวอยาก
ไข่พอไข่ครับนี่ เป็นไข่กำลังเป็นจูมครับ
โอ้ย ดอกใหญ่จังล่ะ
ใหญ่ โอ้ย
โอ้ย ยังน้อกิน
ยังเหลือตั้งแต่เทิงครับ เอาได้อยู่ นี่ครับ สาวนงคุณเอาไว้เนาะ เป็นเสื้อต่อไปครับ เผิ้งไข่กำลังจูมงามเลยครับ ดอกใหญ่เลยครับ อ้าว เห็ดระโงกเหลืองครับ
มื้อนั้นเฮามาเอาอยู่นี่เนาะ
แม่น
ทั้งจูมทั้งไข่เพิ่นจ้ะ
อ๋อ นี่ก็หม่องจอดรถเลย
เห็ดเผิ้งไข่กำลังออกเนาะ ผมมาเคยเก็บมาบ่ทันพี่น้องเลยจ้ะ เห็นแต่ฮอยเพิ่นปาดตีนเลย
เผิ้งไข่เป็นจูมงามแฮงครับ
เห็ดเผิ้งไข่นี่แกงหวานแกงหอมแท้เด้อจ้ะ แต่ว่า แม่น เพิ่นสินิ่มๆ เนาะ เวลายำเนาะ
ยำนุ่มดีครับ อุ้ย
ดอกเห็ดเผิ้งไข่เนาะ
ตุกปุกเลยครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
เห็ดแซ่บเด้อครับนี่ งูกำพร้าบ่ ออกจูมเดียว เห็ดเผิ้งเหลือง โอ้ มันงามเลย โอ้ย ดอกเห็ดเผิ้งไข่ครับ
มันสอนแฮงเนาะ
งามแฮง
โอ้ย แกงหวานๆ เด้อจ้ะนี่
พี่น้องเฮาบ่มาฮอดก่อนเนาะ
<laughs> พี่น้องบ่มาฮอดก่อนเฮา
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เต็มตาเด้อครับ ผมสน
เพิ่นปาดตีนไปหลายแฮงเนาะ
แม่น แต่แนวอยากนำครับ เห็ดเผิ้งไข่นี่เป็นเห็ดหวานเด้อครับ แกงแซ่บหอม ละโงกขาวจุ่มหนึ่งครับ
หมู่พ้อหมู่บ่เนาะ บ่าวราญเนาะ
เดี๋ยวก็พ้อ ผึ้งแดงคามยังมีเหลืออยู่ครับ
เหลือให้ดอกงามๆ เลยเด้อจ้ะ โอ้ ขาตันๆ เลยนะ
โอ้ ได้จังสิเบิดเบิ่งเด้เนาะ
จ้า
ผึ้งแดงคามอีกครับ
ขาเพิ่น
ได้อยู่ ไปเห็ดละโงกนะ โงกเหลืองบ่
จักเหลืองหรือจักขาวเด้อ ถ้าลองเบิ่งก่อน
เหลือง
ขาว
บ่
เห็นบ่
เห็นอยู่ เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ มื้อนี้ส่งหมานเห็ดผึ้งไข่เด้อครับ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ไข่หยังมาไข่ใหญ่คักแท้ครับ ไข่เห็ดละโงกขาว เห็นอยู่นี่สี่เนาะ สาวนงเนาะ
จ้า ไข่สามจุ่มหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าไข่ใหญ่แฮงเด้อ
เบิ่ง จ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ในกล่องก็สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่น ใหญ่แฮงครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน อีกจุ่มหนึ่ง แสดงว่าเห็ดละโงกกำลังสิออกเนาะ นี่ครับ ปูนไข่หนึ่ง เดี๋ยวให้สาวนงเก็บเลยนะครับ
อุ้ย มาไข่ใหญ่แฮงเลย สามไข่นี่แกงอิ่มเลยเนาะ
แม่น นี่ครับ โอ้ย ไข่นี่แฮงใหญ่แฮงครับ
เก็บอยู่เลย
ร้านนี้เก็บขาหนึ่งก่อน โอ้ย เอาดีๆ สาวนงเอาดี
ๆ เอาดีบ่
มันสิขาดทั้งใต้
เออ เดี๋ยวเสียดาย ขาดแน่
เสียดาย เสียดาย
มาล่านี่โพดเนี่ย
โอ้ ส่ำกำปั้นหมดเด้อครับนี่
ใหญ่แฮงเนาะ
ใหญ่แฮงครับ เอาไปเอาจุ่มมัน จุ่มกำลังงามครับ อ๋อ
คือบ่จ่งไข่เพิ่นไว้ว่าซั่น
เอาล่ะเนี่ยจ่งอยู่ ญาติพี่น้องเพิ่นบ่จ่งให้นำ
จ่งให้เพิ่นเป็นจุ่มๆ สิเนาะ
มามื้ออื่นสิเห็นแต่ฮอย เพราะว่าเพิ่นออกอยู่ เพิ่นเปลี่ยนเด้ครับ มีหม่องทาง มีทางรถเก่าเนาะ ทางรถเข้ามาในป่า ไข่ลูกหลาเพิ่นบ่ แสดงว่าเห็ดละโงกกำลังสิออกอีกครับ บ่าวราญพ้ออีกนะครับ เห็ดละโงกเป็นหมู่เลยครับ นี่สามจูม ให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่ครับ ไข่ ไข่เป็นแถวไปเลยครับ ไข่จักไข่สาวนง
ไข่หกไข่
ไข่หกไข่เนาะ
จ้า
โอ้ครับ มันอีกสองไข่ใหญ่ๆ เลย ให้สาวนงเก็บเลยครับ อ๋อ โอ้ย งามแฮงครับ
โอ้ย เป็นตามที่เฮาคาดคะเนอีหลีเนาะ ว่าเห็ดเผิ้งแดงคามวายแล้วเห็ดระโงกสิเกิดเนาะ
แม่น
เกิดอีหลีเด้อจ้ะ ว่าเท่าที่สังเกตมาเนาะ ที่เฮาเคยเก็บมาจ้ะ โอ้ งามแฮงเนาะ
งามแฮงครับ ครับ ไข่เพิ่นครับ ไข่อีกครับ
เห็นบ่ล่ะ บ่าวลานบ่บังมือซะเนาะ
เห็น
เวลาเอาเห็ดนั่น
เห็น เห็นเลย
หากมันหลาย
ฮอยหมูดุดเป็นแซวเลยเนาะ
หมู <laughs> กะดุดแซวเลยจ้ะ
สองไข่ครับ โอ้ย ไข่นี่ใหญ่คือกันครับ
โอ้ จอมสอนแฮะ
ไข่ลายออกกันครับ
เป็นยังไงเนี่ย
เหลือง
เหลืองหน่อย
ไข่อีกดอกนึง ย่างกลับมาก็ยังพ้ออยู่เนาะ
<laughs> ผมเก่านะ
แม่น หาบ่เบิดครับ ครับ ดอกนี้ครับ โอ้ เห็ดเผิ้งไข่มีแต่ดอกงามเด้อครับมัน
มันก็พอดีเลยนะ
แม่น
กะต่าพี่น้องนี่
นี่ครับ ตาเฮา
เครื่องน่ะเด้อจ้ะ แป๊บเดียวนึง
โอ้ย ใช้เวลาบ่โดนเด้อครับ นี่จะเห็ดดอกงามๆเลย
เป็นหยังดอกเนาะ
แม่น เห็ดระโงก
เลิศ
เห็ดระโงกเขาก็ได้ เห็ดเผิ้งไข่เนาะ
พี่น้องก็ว่ากำลังเบิ่งคลิปม่วนๆอยู่ คลิปจบจ่อย เห็ดบ่หลายเนาะจ้ะ แต่ว่าคันเห็ดหลายสาวนงกับบ่าวลานก็สิเฮ็ดคลิปยาวๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเด้อจ้ะ
ครับ
ก็มาลุ้นมาตามเบิ่งเนาะ ว่ามื้อนี้เฮาสิพ้อเห็ดหลายบ่เนาะก็ได้เฮ็ดคลิปม่วนๆมันๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะ
ครับ
ก็สาวนงกับบ่าวลานก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ เบิ่งโฆษณาให้อยู่
ครับ เพิ่นว่า ขอบคุณครับ
บ่าวลานกับสาวนงก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ไปครับ ไปรออีกครับ
มันจะของเพิ่น
เผิ้งไข่ดอกใหญ่ๆครับ เอาได้บ่
ได้ ได้อยู่ งามอยู่
อ้าว เห็ดระโงกอีกจุ่มหนึ่งครับ อิหยังล่ะ
จักตัวหยังเลียนรอดเลย โอ้ย ออกหม่องเก่าเลยนะ
แม่น
หม่องเคยเก็บเลยจ้ะ บ่ย้ายไปไสเลยตัวนี่เพิ่น
บ่ย้าย มีแต่ออกตื่ม
เห็ดขาลายเฮาเห็นไว้เหมือนยังบ่ ที่เฮาลืมเก็บเอานะ
หมดแล้ว เห็ดกอแดงกำลังเป็นจุ่มครับ
กำลังออกเนาะ
กำลังออกครับ
แกงแซ่บแกงหวานเด้อนี่เนาะ
แม่น กรอบดี
กรอบดีเด้อจ้ะ
ดอกจั่งซี้ไคอยู่ ดอกใหญ่
อยู่ไหนเนาะบัด
โอ้ย เห็ดกอแดงดอกใหญ่เลยครับ โอ้ ยังงามเลยเด้อ
เวลาแกงนี่น้ำสิแดงจึ่งขึ่งนะ
แม่น อันตรายครับ หัวหลุด
จะเป็นหลุดไวแฮง ส่วนในข้อนี่ก็ได้
กอแดงอีกครับ ไข่ครับ
เห็ดกอแดงก็เริ่มออกแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮามาฮ่มนี่ได้หลายดอกอยู่จ้ะ
ดอกน้อยก็มีเนาะ
จ้า โอ้ย กอแดง
กำลังครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ฮ่มเดียวกันเด้เนาะ เดี๋ยวให้เก็บมา
ไข่ครับ ครับ พุ้นสาวนงพุ้นพ้อแล้วครับ ผมไปเบิ่ง โอ้
ตัวงามๆ เลยเนาะ
แพ็คคู่เลยครับ
นี่จ้ะ
งามแฮง งามแฮง
ภาพนิ่งก่อน เอาเลยเนาะ
โอ้ย ครับ เอาเลยเลย
อุ้ย สนุก
งามแฮง
งามมาก เห็นอีกอยู่เลยทางหน้ามาละ
อ๋อ
จ้ะ เห็ดแต่ว่าเป็นไข่เนาะ กับเห็ดเผิ้งไข่ดอกหนึ่งจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวเอาหลานพาไปเบิ่งอีกอยู่
ยังอีกอยู่บ่ มาลานเห็นไว้บ่
เห็นอยู่ ถ้าเบิ่ง นี่ หลานพ้อไว้อยู่ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ ไข่ใหญ่เลย ยังอีกอยู่ครับ นี่ สาวนงเก็บเลย
อะไรเห็นจักอัน
หลานเห็นอยู่
เห็นอีกอยู่บ่
เห็น
สาวนงก็เห็น <laughs> คือใหญ่แท้
ต้องมาบอกซื่อ
คือใหญ่แท้
ครับ มาหลานพาไปเบิ่งของใหญ่ครับ นี่ เป็นได งามแฮง เก็บแล้ว
โอ้ย
จุ่มใหญ่เลยครับ
ตายตาย คืองามแท้
เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อ
<laughs> หลาน โหดแฮงเนาะเจ้านี่เนาะ
นี่กล้อง
โฟกัสบ่
ใบไม้บัง
โอ้ งามแฮงจ้ะ
เอาเห็ดระโงกเนี่ยก็มาเห็ดเผิ้งไข่ครับ
เกิดนำกันเลยเนาะ
แม่น งามๆ เลยครับ หมู่เดียวกัน
ระโงกออกแล้วเด้อจ้ะ อยู่หนองจองเด้อพี่น้อง
แต่ว่าก็ย่างนี่เด้อครับ
ก็ถือว่าหายากดอก เห็นเรื่อยๆ อยู่จ้ะ
โอ้ ดอกงามเลยครับ
นี่เป็นขาลายเด้อจ้ะนี่ โอ้ งามแฮง โอ้ย สาวนงก็น้อยแฮงบ่
เห็ดผึ้งไข่งามแฮงครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ
โอ้ ดอกนี่
เอาได้บ่ล่ะ
ดอกนี้ได้อยู่ อีกดอกหนึ่งบ่ได้ ถ้าเฮาโดนโพดเนาะ บ่ได้ บ่ได้มาเนาะ จองสามมื้อเนาะ
สามมื้อแล้วครับ
มื้อที่สี่นี่จ้าจั่งได้มา เกิดผู้เดียวเนาะ
หมวกสีส้มครับ
งามเนาะ
แม่น ผึ้งขาวน้อยครับ โอ้ย เอาบ่ได้ครับ สองดอก นี่บ่าวราญพ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงกอีกหมู่หนึ่งครับ หมู่นี้กำลังเป็นไข่ครับ โอ้ แสดงว่าเห็ดระโงกออกอีหลีเด้อครับ มันออกเป็นหมู่เลยเนาะ สาวนงเนาะ
จ้า
น่ะ หายไปเลยครับ
เอาไว้ซะบ่าวราญ
โอ้ย
เอาไว้เพิ่นจูม
เอาไว้บ่ เอา สาวนงเอาไปตองปกไว้เบิ่ง มื้ออื่นมาย่านเหลือแต่ฮอย เอา เดี๋ยวให้สาวนงเก็บเลยนะครับ ครับ ยังเป็นแถวอยู่ โอ้ย
คันจูมจะมันสิงามเนาะ
งามแฮง
โอ้
โอ้ย ไข่เพิ่นครับ มาไข่ใหญ่แฮงครับ
เป็นจูม เป็นจูมงามแฮงเลยนะบ่าวราญ แม่น ไข่เพิ่นใหญ่
เอาเห็ดระโงกแล้วมาเอาเห็ดขาลายครับ
เกิดนำกันเลยเนาะ
แม่น เห็ดปวกครับ เห็ดปวกสามดอก โอ้ เห็ดปวกดอกเดียวเด้อ ปล่อยนี่สามดอกครับ
อันนั้นเก็บไว้นะดอกนึง อุ้ย
เอา
แล้วเราบ่เห็นหมู่เพิ่น ขาเพิ่นหัก อิหยังลูกตีนไว้
เอาสี่ดอกครับ มันสามดอก
บ่มีหมู่บ่ล่ะ
จังหวะ คือเห็ดปวกจิกเนาะ
เนาะ
ดอกเพิ่นดำๆ คือบ่คือเห็ดปวกน้ำฝน ผึ้งดำครับ
ดอกแรกของคลิปเขาเนาะ ผู้น้อยแท้เนาะ
อ้าว ไข่เห็ดระโงกครับ
โอ้ย จะแม่นเนาะ มันกำลังออกอีหลีนะว่า
มื้ออื่น มื้ออื่นมีสิทธิ์ลุ้นอีกครับ มื้ออื่น พ้อเห็ดปวกแล้วครับ
โอ้ ทำไมกินเห็ดปวกแล้วเด้อจ้ะ
เห็ดปวกจิกครับ
อุ้ย ก็ดีแต่ว่าล่ะ
งามแฮง
พ้อได้หลายของแน่เนาะ
แม่น
พ้ออยู่นี่สองจุ่มแล้วจ้ะ
เห็ดปวกจิกมันสิออกเป็นจุ่มจังซี่ล่ะ
โอ้ย งามแฮงว่าล่ะ
ดอกกำลังพอดีเลยครับ ไปครับ ไปเอาอีก อ้าว อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ย ดอกงามแฮง
ไปหาไสเนาะ บ่าวราญ เฮาสิพ้อหมู่เพิ่นเนาะ แต่มันคืออยากพ้อหลายเนาะจ้ะ โอ้ย ข้าหาไม้บางนุ่ม แต่ว่าพี่น้องเฮาก็มีอยู่ทั่วนี่เนาะ
พี่น้องก็มากัน
โอ้ งามแฮง
ได้อีกจักสองจุ่มนี่คืออ๋อเลยครับ ขาลายครับ
โอ้ หมานเนาะมื้อนี้เนาะ เห็ดละโงกก็มีแต่เห็ดละโงกดอกงามๆเด้อจ้ะ ทั้งไข่ทั้งจูมเนาะ
ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดปวกเด้อมื้อนี้ครับ
เห็ดปวกก็ยังได้เก็บเด้อจ้ะมื้อนี้ หมานๆแฮง
บ่เคยได้เก็บเห็ดปวกจักเทื่อครับ
ดีดอกนี้นะ
ขาลายอีกครับ อ๋อ เห็ดละโงกอีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ ครับ
ได้อยู่ผู้เดียวเนาะ
นี่แสดงว่าเพิ่นออกมาก่อนหมู่บ่จัก
ดอกทางเพิ่นเนาะ
จุ่มใหญ่เลยครับ
เกิดอยู่ข้างทางเลยเนาะ
แม่น แสดงว่าบ่มีผู้แวะลงมา บ่เห็นเนาะ
บ่มีฮอยรถเนาะ
แม่น เห็นอยู่นี่สามพุ้นเด้อครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นกินไปเบิดพี้ เหลือแต่ซาก <laughs> เพิ่นขาลายครับ จุ่มงามๆ ครับ เห็ดละโงกสีส้มครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเมือบ้านนะครับ เราสิเมือบ้านนะครับ
พ้ออยู่ข้างทางอีกแล้วเนาะ
ข้างทางเลยครับ
พี่น้องเฮาก็บ่มา แต่ว่าก็เห็นอยู่เนาะ ย่างหลายอยู่เนาะ
พี่น้องเฮาก็ย่าง เห็ดตัวนี้เป็นเห็ดสาวนงกับบ่าวลาน
โอ้ย งามแฮงเด้อจ้ะ โอ้ย ดอกพอดีแฮงมาละ เดี๋ยวไปแวะเบิ่งฮ่มน่ะเนาะ
แต่ว่าอยู่โซนใต้วัดนั่น
หม่องเฮาเคยเก็บน่ะเนาะ
หม่องเคยเก็บ บ่ได้ไปเบิ่งเลย ย่านบานอยู่สาวนง
บานมันคือกำลังไข่ บ่ เออ พอดีจูม
เออ ว่าเอา <laughs> ครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องเมือบ้านแล้วครับ เบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ นี่ครับ ยอดเห็ด
พูนตาเลยเด้อจ้ะมื้อนี้
ยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมาน พูนตาเจ้าโกเลยมื้อนี้
เห็ดหลักๆเป็นเห็ดละโงกเนาะ
แม่น
เห็ดละโงก มีทั้งไข่ทั้งจูมเด้อจ้ะ แม่น แต่ว่าบานบ่ทันเห็นเนาะ
บานกับบ่ทันเห็นเลยมื้อนี้ แต่ว่าดอกพวมงามเนาะ
จ้า
ละโงกขาว ละโงกสีส้มครับ
เห็ดเผิ้งไข่ก็มีแต่จุ่มๆเนาะ แม่น เห็ดกอแดงก็กำลังเริ่มออกใหม่เด้อจ้ะ ครับ เพราะว่าบ่าวลานเขาเก็บมาอยู่เนาะ โฮมหนึ่งเนาะ
แม่น ได้ฮอด
มีแต่ดอกงามๆจ้ะ
ได้ฮอดเห็ดปวกเด้อครับมื้อนี้
ได้เห็ดปวกกำหน่อยหนึ่งนะจ้ะ
ได้พอสองจุ่มเนาะ
จ้า ไปแกงรวมๆกันนะ
แม่นครับ ครับ พิกัดเฮามื้อนี้กะสำนักสงฆ์หนองจองฮ้องไห้ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ
เฮาขี่รถหามาเรื่อยๆเนาะ แม่น มาจบอยู่ที่คำเต็นเด้อจ้ะ
แต่ว่าบ่าวลานขี่รถขึ้นมาเรื่อยๆเด้อครับ บ่ได้ย่างมาแต่วัด
แต่ว่าเฮามาได้เห็ดก็ได้อยู่คำเต็นเนาะ
แม่น เพราะว่าเฮาขึ้นมา มาจอดรถไว้คำเต็น เฮาก็ย่างเลาะแถวคำเต็นเนาะ
จ้า
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่ง เพื่อสิได้รับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องเมือบ้านแล้วเนาะ สาวนงเนาะ
จ้า
ครับ ก็พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปเมือบ้านครับ